มีผู้ใดสนใจ
ฮะ
มีผู้ใดสนใจก็ต้อง ซื้ออะไรคะ ฮะ ค่ะ ฮะ ค่ะ ทำงานทำงาน ลากแขน
ฮะ
ที่จริงมายกแหลกอะไรลากขาลากแขน
ไปยัง
เอาไว้ที่หลังเลย
ไปทีหลังแนวไหน
โอ้แต่ละยกนี่
ฮะ
มันนักมวยอาชีพ
ทำไมเสียไว้ทีหลัง
ฟันฟันเอ๊บปั๊บหมุนไปเอ๊บ เตะมาเอ๊บมา มาเลย เดี๋ยวบาบมาเดี๋ยวบาบปักงัดมาเอ๊บสองงัดสองงัดปั๊บฟันเฉียง
เร็วพร้อมยังเนี่ย
เมื่อยแหบข้อเบิด
ฮะ อัดไปยกหนึ่งมันมันบ่ครบเวลาทำ
ยกหนึ่งแล้วค่ะเกือบยี่สิบนาทีเนาะ
บ่อัดอัดเมื่อกี้ยังบ่ครบ บ่ครบเวลา
เกือบยี่สิบนาที
เอาที่
พี่เร่งเลยพี่ สองค่ะอุ้ย เอ้า เออ
หยิบได้หยิบได้เขายึดออกหยิบได้
สี่บาท สี่บาทแล้ว
ถอยอีกได้ไหมคะไปอยู่ตรงมุมได้ไหมคะ พี่ไปอยู่มุมโน้นไปตรงคู่กันเลยค่ะมุมโน้นเลยค่ะ ไป เหนื่อยแล้ว
เยอะไป อับเยอะไปอับต่อยอับหนึ่งสองอับอับต่อยอับต่อยอับมาเย็บ เย็บอับเย็บอับต่อยอับมาตรงตรงอับอับอับเอ๊บอับอับก็ จับเย็บไปอับเย็บไปอับต่อยอับมาเอามาเย็บ
เอา
เย็บสามทีเย็บเย็บไป อับตาอับปาอับปาต่อยอับมาตรงตรงอับอับอับเอ๊บอับเอาเข้าไปอับอับอับมาอย่าพี่
เอา
เอ๊บ อับอับหนึ่งสองเอ๊บอับเข้าไปเอ๊บ
เออ
อับเอ๊บอับมาต่อยอับมาเย็บเอ๊บมาอับสี่เจ็ดสองสามสี่ต่อยอับมาหนึ่งสองหนึ่งอับอับเอ๊บ
เอาอีก เอาอีก เอาอีกเร็ว เอาอีก หายใจลึกอ่ะหายใจลึกอ่ะ เอา
อับเยอะอับมาต่อยอับหนึ่งสองอับอับเอ๊บเอ๊บเอ๊บอับเข้าไปเอาไปเลยอับเอ๊บต่อยอับมาหลบ พอหลบพี่โยกหลบอะไรนี้ครับพี่
เก็บของ
ผู้จัดการเลิกแล้วครับเนี่ยผู้จัดการซ้อมเสร็จแล้ว
เก็บของ เก็บของ ดูแลตัวเองค่ะ
โควิด โควิดยังซ้อมครับมวยมวย จบแล้วครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณนะคะ
อ่า
วันนี้หนูซ้อมมวยเสร็จแล้ว อ่าสำหรับใครที่อยากมาซ้อมมวยที่ค่ายมวยสามารถสายไหมสามสิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่มา สอง จ่าย หนึ่ง หมด สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ อย่าพลาดกันนะ
เปล่ามา
เปล่ามาเด้อ
เบิดเวลา
เดี๋ยวหาว่าบ่บอกอีกเด้
สิเบิดเวลาก่อน
เบิร์ดสามสิบเอ็ดนี่
อีกบ่กี่มื้อตอนนี้
บอบ่จักมือดอกอาจจะเบิร์ดก่อนก็ได้
อ่าแล้ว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 
ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ